ປ້າ ແບບຕູດເປັນຕູດ ຂົນໜາແຕກແລ້ວ ອີເຄ <laughs> ປ້າ ມັນຈີອຽງป่านนั้นวะ ทั่วโลกมีทั้งหมด 777 โต โอเคแล้วนะก็สบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการของ JDS Channel อีกแล้วเนาะวันนี้มาพบกับช่วงของ Just Review นั่นเองเนาะเกี่ยวกับรีวิวโมเดลเช่นเคยแหละเนาะตามสไตล์มื้อนี้แม่งมีโมเดลมาใหม่นั่นเองเนาะแต่ว่าตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าได้มาแบบงงๆอ่ะบ่เคยคิดสิซื้อเลยไปถึกป้ายยาอยู่ดีๆแบบไปเบิ่งกับเจ้าไลฟ์นะนั่งเบิ่งกับบ่ได้คิดหยังเนาะเห็นกับเจ้าไลฟ์แบบแกะเบิ่งไปเบิ่งไปเอาอยากได้เอาซื่อๆมันเป็นแบบมันเป็นก็คือเดี๋ยวเขาให้เบิ่งกล้องเลยแล้วกันเนาะนั่นก็คือตัวนี้เลยเนาะนี่เบิ่งได้หน้ากล้องก็น่าจะฮู้แล้วเนาะว่ามันเป็นหยังนั่นก็คือ Goku versus Vegeta อันนี้ Vegeta บนร่างธรรมดาเว้ยเป็นร่างของ Manjin Vegeta เว้ยได้แบบงงๆอยู่ดีๆเห็นรีวิวปุ๊บเบิ่งเบิ่งเอาอยากได้อยากได้แชทไปถามมีของไหมครับมีว่าซั่นเออเอาพร้อมส่งครับราคานี่เขาก็ขึ้นด่วนเติบนะนั่งขึ้นโอเคครับ <laughs> เออดูขึ้นโอเคครับเอาแบบเบิ่งรีวิวแล้วมันแบบองค์รวมมันโคตรแจ่มอ่ะตัวนี้เป็น Scale 1:4เด้อ1:4อย่างที่ฮู้เนาะมันจะเป็นโตค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วแล้วตัวนี้นะมันให้มา2โตเลยเว้ยมันบ่แม่นโตเดียวนะก็แบ่งกันเลยคือว่ามันค่อนข้างจะคุ้มนะเออยังว่าอหย่างที่มันอยากได้มันก็ว่าคุ้มหมดแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวแบงไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งกล้องกันเลยดีกว่าเนาะอันนี้มันหน้ากล้องมันเป็นทรงอย่างซี่เด้อทรงแบนแต่ว่างงอย่างหนึ่งเนอะก็คือตัวนี้มันใหญ่เนาะปกติถ้ามันใหญ่แล้วมันมี2ตัวขนาดนี้มันควรจะมี2กล่องเว้ยแต่ตัวนี้มาแค่กล่องเดียวจบอ่ะคือเบิ่งอ่ะเออกล่องเดียวจบเลยอันนี้ฝาเอิ้นเป็นฝาเลยซะเนาะฝากล่องก็จะเป็นฮูป Vegeta ตีกับโงกุลแต่เป็นตัวนี้เป็นอันฮูป art แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นฮูปแท้เลยเว้ยอยู่ข้างๆกล่องมันจะเป็นฮูปโตสิ้นงานแท้ๆเลยแล้วก็จะเขียนค่ายเลยค่ายกับแมนค่าย F4 Studio นั่นเองเนาะมาเบิ่งนี่อันนี้ก็เป็นฮูป artwork คือกันเออแล้วก็เขียนชื่อค่ายชื่ออย่างแหละทั้งนี้ทั้งนั้นก็สิบ่มีหยังเลยที่บอกเออก้นกล่องก็เป็นขาวจั๊วนั่นเองเนาะ Scale นี่บอกอยู่นี่เลยนี่เห็นบ่1:4 confirm เลยว่างานนี้ใหญ่นั่นเองเนาะสั้นเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮามาแกะเบิ่งชิ้นสำคัญสำคัญของงานตัวนี้เลยดีกว่าเนาะกับงาน Vegeta versus คาคารอตโงกุลงอคงนะหลายซื่อหลายตัวนี้ที่ให้มาเนาะเป็นแบบฟองนุ่มก็โอเคอยู่โอเคในระดับหนึงอยู่เนาะก็สมเทียบกับราคาก็ถือว่าโอเคแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นจีกเลยหลังๆช่วงนี้แกะดูหลายมักแบบนี้หลายก่อนเด้อย้อนมาอย่างมันบ่เปื้อนห้องโฟมยังซี่แมนอยู่ได้แต่เป็นโฟมตัวที่เขาแกะประจำนะตัวนั้นนะถูหน่อยนึง <laughs> แต่แบบ Just Review ถ้ารีวิวโมเดลเธอเด็นี่มันเต็มห้องอะต้องได้กวดต้องได้ถู ว้าวตัวนี้มาให้เท่าที่เบิ่งด้วยตาเปล่าเขาจะได้เป็นได้2ถาดเว้ย2ถาดลักๆอันนี้เป็นอย่างวะใบเซอร์แต่บ่บอกเว้ยว่าทั่วโลกนี่มีจักโตวะเดี๋ยวเขาต้องมาถาเบิ่งว่าอยู่ฐานมันสิบอกบ่แต่อยู่นี่บอกแค่ว่าโตที่331นั่นเองเนาะนี่ ສ່ວນຫຼັກໆໂຕນີ້ເລີຍ ທີ່ວ່າໜັກໜັກໆແທ້ໆເດັ່ນໆແທ້ໆໜ້າຈະເປັນຖານ ເພາະວ່ານີ້ເບິ່ງມັນຊອດນີ້ແຮມເຂົ້າມາເບິ່ງໄໝມັນຈະຊອດອ່ະ ມັນຈະຊອດອอกมานี่เลยอ่ะ มันจะซอดอีกสั้นหนึ่งมาเลย อันนี้บ่แม่นสั้นเดียวกันนะเว้ย เครื่องสั้นลุมมันซอดขึ้นมานั่นเองเนาะ เดี๋ยวขอเบิ่งเอฟเฟกต์พาร์ทเบิ่งเนาะว่าสีของค่ายนี่เฮ็ดมาสิเป็นจังไดก็ถือว่าโอเคอยู่เด้เท่าที่เบิ่งเนาะก็แข็งแรงแต่ว่าค่อนข้างหนาเฮ็ดออกมาหนาๆเลย กับงานเก่างานตัวโงกุลตัวไซย่า3เนาะ อันนั้นแบบบางแฮงแล้วใส่ค่อนข้างยากเนาะ อันนี้จุกแบบแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวเขาจะให้มาเบิ่งก่อนอื่นเลยก็คือโตของโงกุลเนาะคาคารอตเฮานั่นเองเนาะเบิ่งตอนแรกเบิ่งรูปอะนะกับเบิ่งรีวิวกับบ่ได้คิดว่ามันสิใหญ่ปานนี้ แต่ว่าอย่างที่ว่านะเนาะมันเป็น1/4อะนะเออมันเป็น1/4เนาะเบิ่งไหมถ้าจะแปลกๆหน่อยหนึงเด้อ
ตอนนี้ยังบ่ประกอบบ่ต้อง
เออตอนบ่ประกอบนี่
ตกใจ
ท่าอหย่างวะท่าอหย่างเนี่ยเนี่ยบ่แม่นบ่แม่นท่าบ่แม่นท่านี้เด้อมันสู้กันนะเดี๋ยวเขาสิมาเบิ่งว่าจัดท่าเป็นจังไดอันนี้เป็นมือแบบ เบิ่ง
นี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งในรูปนี่แบบคือแบบแหม แต่บ่แม่นนี่มันแบบมันตีกันมันตีกัน ตัวนี้เอฟเฟกต์ป้าแบบ ก้อนอย่างซี่เลยอ่ะเป็นก้อนแบบแข็งๆอย่างซี่เลย แล้วก็เบิ่งแต่ Vegeta ก็พอแล้วแหละเบิ่งเชเบิ่ง Vegeta เพราะว่าโตงานนี่หลักๆเลยที่เด่นๆกันน่ะจะเป็นโตโงกุล Vegeta แหละก็สแตนที่แบบโซอะนะโซหลักๆเลย เฮ้ย Vegeta Vegeta เห็นงามอุ้ยตูดเป็นตูดเนาะเบิ่งมีซิกพอกซิกแพคซิกแพคเห็นแจ้งเนาะแล้วก็มีปีกมีอย่างคักแน่เนาะท่ากะสิเฮ้ยแต่ Vegeta เบิ่งเบิ่งทรงแล้วอ่ะ Vegeta งามก่อนเว้ยรู้สึกว่าจะงามก่อนเนาะแล้วก็พวกเสื้อน่ะเป็น texture เลยเว้ยตัวนี้เห็นให้ feel เห็นได้คือการ์ตูนเว้ยก็จะขีดเป็นเส้นดำดำน้อยๆน้อยๆน้อยๆโงกุลก็มีเนาะนะประมาณนี้เดี๋ยวเขาว่าเบิ่งเขายกออกเฮ็ดเป็นสั้นที่สองกันดีกว่าฮึบและบัดนี้เขาจะมาให้เบิงส่วนที่สำคัญที่สุดเป็นหน้าของทั้งโงกุลและ Vegeta เนาะคันว่าหัวหรือหน้าบ่คือนี่ก็จบคือกันนะงานแต่ละงานมันค่อนข้างจะสำคัญนิดนึงแบงค์สิมาเบิงมาหัวเป็นจังไดแต่ว่าคนหนาวแตกแล้วเมื่อกี้เห็นหน้าโงกุลถือว่าป้า รู้สึกเด้อรู้สึกคือก็งานโงกุลซูเปอร์ไซย่า3ไปเป็นน้ำเขาบ่ค่อยเรื่องหน้าซูเปอร์ไซย่า3ได้แหละเพราะว่ามันบ่ค่อยได้ออกมาเดในหนังนะแทบจะนับตอนได้เลยนะแต่ว่าร่างซูเปอร์ไซย่า1ไซย่า2นี่ <laughs> เห็นเกือบทุกตอนเดี๋ยวแบงค์ใช้เบิง นี่ถือว่าโอเคนะอันนี้มันฮูอันนั้นเด้อฮูใส่น่าจะใส่เอฟเฟกต์อะไรเนาะน่าจะตอนนี้เขาจะตีกันตอนเขาจะตายปะวะเออตอนโงกุลตายปะวะ เออโงกุลตายไปแล้วเพราะยังไงก็ตายแล้วยังเสือกลงมายองเขาอีกนะว้าวคนหนาวแตกแล้ว คนหนาวแตกแล้ว เบิ่ง Vegeta จากข้างหลังก่อน เบิ่งข้างหน้า ດຽວແຮມຊິໃຫ້ເບິ່ງ Vegeta ນະ ຄວາມວ່າລາຍລະອຽດດີສ່ຳໃດເດີ້ ດຽວຊິເປີດໃຫ້ເບິ່ງ ເຂົາປັ້ນຮອດລູກກະເດືອກໃຫ້ພຸ້ນນະ ເຫັນບໍ່ນີ້ ອິດເຄ <laughs> ປ້າ ນີ້ເຫັນມັນບໍ່ ປັ້ນຮອດລູກກະເດືອກໃຫ້ພຸ້ນນະ ມັນຂີ້ອຽງປານນັ້ນວະ ເຂົາໃສ່ໃຈລາຍລະອຽດ ເພາະວ່າຕອນອັນນີ້ມັນທ່າທີ່ Vegeta ມັນອ້າປາກນະ ຖືວ່າງານນີ້ຄ່ອນຂ້າງຈະໃຫ້ຄວາມໃສ່ໃຈແຮງເດີ້ ແບບຄືຈັ່ງໄດວະ ມັນປັ້ນຮອດລູກກະເດືອກໃຫ້ວະ ຊັ້ນເຮົາມາເບິ່ງຊິ້ນສຸດທ້າຍກັນເລີຍເວີຍ ວ້າວ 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 ອີກແລ້ວ ນີ້ເລີຍເນາະ ກໍຄືຖານຫຼື stand ຂອງງານຊິ້ນນີ້ນັ້ນເອງເນາະ ບອກເລີຍວ່າໂຄດໃຫຍ່ອະ ຊິທຽບຈັ່ງໃດຮູ້ວະ ຂະໜາດເນາະ ໜ້າກວ້າງໜ້າຍາວຢູ່ນະ ລວມໆເລີຍ 60 60 ຄູນ 60 ເລີຍ ປະໂທ ອີຫຼ້າຄຳແພງ ເອິບ ນີ້ເລີຍ ບອກເລີຍວ່າໜັກ ຖານເຮັດເປັນຄ່ອນຂ້າງຈະເປັນແບບ ຄືແບບຊີນທີ່ແບບມັນແຕກຫັ້ນນະ ແລ້ວກໍມີບ່ອນນີ້ເປັນລູກແກ້ວເວີຍ ສີຂຽວເປັນຕົວ M ດຽວ <laughs> ດຽວຊິລອງພິກໃຫ້ເບິ່ງເດີ້ ມີຫຍັງບໍ່ ເຮີ້ຍ ໄປດິ ທົ່ວໂລກມີທັງໝົດ 777 ໂຕນັ້ນເອງເນາະ ແລ້ວກໍຂ້າງລຸ່ມກໍມີເປັນຮູບອາດຂອງ Goku versus Vegeta ນັ້ນເອງນະ ໂອເຄ ຮູ້ສຶກວ່າງານນີ້ລວມກັນທັງເບິດເລີຍ ເວລາປະກອບແລ້ວໜ້າຈະບໍ່ຕ່ຳກວ່າ 30 ກິໂລ ຊັ້ນດຽວແບງຂໍໂຕໄປປະກອບ ແລ້ວຊິຖ່າຍ insert ງາມໆໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນແລ້ວກັນເນາະ ແລ້ວເຮົາມາເບິ່ງໃຫ້ຄະແນນອີ່ຫຍັງນຳກັນ ໄປເບິ່ງກັນເລີຍຄັບ
命に変えても守るよ。愛する勇気を強さに変えろ。やり抜く気合でピンチを越えてく。縁怖いやつほどワクワクもでかいぜ。ドカンドカンついてる。ドカンドカンチャンスさ。ラッキーの風にビュンビュン乗って。ドカンドカンついてる。ドカンドカン明日も答えをもう魂は知ってるのさ。ドラゴンソウ。
ໂອເຄ ຕອນນີ້ແບງກັບແຮມກັບປະກອບແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ຢາກບອກເລີຍວ່າຕົວນີ້ຕັ້ງແຕ່ປະກອບມານະ ຕັ້ງແຕ່ເຮົາເຮັດຊ່ວງ Just Review ມາຊ່ວງນີ້ນະ ຫົວງານປັ້ນນີ້ຕົວແລກໆມັນລູຟີບໍ່ວ່າທີ່ເຮົາເຮັດນະ ລູຟີໂຕລາສລີບນະ ແມ່ນຕອນແລກໆເຮົາເລີ່ມເຮັດມາເລີຍ ລູຟີບໍ່ ພວກຊີໂຮ່ຢ່າງບໍ່ຕ່າງໆນະ ບອກເລີຍວ່າຕົວນີ້ແບງໃຫ້ການປະກອບຕົວນີ້ງ່າຍທີ່ສຸດເລີຍ ກໍຄືຕົວນີ້ອະ ສົມມຸດວ່າເຕັມ 10 ເວົ້າເລື່ອງໃຫ້ແຄ່ຄ່າປະກອບແບງໃຫ້ 10 ເต็ມ 10 ເລີຍເລື່ອງປະກອບໂຄດງ່າຍ ເຮົາເປີດຮູບປາໄວ້ຮູບໜຶ່ງແລ້ວກະບໍ່ຕ້ອງເຮັດຫຍັງຫຼາຍ ແຄ່ແບບເຮົາເບິ່ງຮູບນະ ເຮົາກໍເຂົ້າໃຈໄດ້ເລີຍນະ ເພາະວ່າເນື່ອງຈາກໂຕເອຟເຟັກຄວັນເນາະ ເອຟເຟັກຄວັນຕົວນີ້ນະ ຕົວແບບນີ້ນະ ມັນຈະມີແຄ່ຊິ້ນດຽວເທົ່ານັ້ນ ກັບງານນີ້ ເຫຼືອຕົວອື່ນນີ້ມັນຈະຕິດກັບຖານຫຼື stand ມາໃຫ້ເຮົາເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຕົວເອຟເຟັກພະລັງພວກອອຮ່າຕ່າງໆຫັ້ນນະ ຊິ້ນມັນຄ່ອນຂ້າງໃຫຍ່ເລີຍເວີຍ ແລ້ວແຕ່ລະຈຸດຫັ້ນນະ ວ່າງ່າຍໆເບິ່ງດ້ວຍຕາເປົ່າກັບຮູທີ່ມັນໃຫ້ສຽບ ເຮົາສາມາດເດົາໄດ້ເລີຍວ່າມັນຕ້ອງແມ່ນຮູນີ້ ມັນເດົາໄດ້ບໍ່ຍາກເລີຍອ່ະ ມັນຕ່າງຈາກໂຕໂງກຸນຊຸບເປີໄຊຍາ3ທີ່ເຮົາເຄີຍໄດ້ຣີວິວໄປ ໂຄດຍາກ ເບິ່ງຮູບແລ້ວຮູ້ຈຸດແລ້ວກໍຍັງບໍ່ໝັ້ນໃຈ ເຮົາກໍຕ້ອງມາພິກໄປພິກມາວ່າມັนจะแมนบ่นะ เพราะว่าจอยบวกกับตัวงานเอฟเฟกต์ตัวออร่านั้นมันค่อนข้างจะน้อยแหงเนาะ ตัวนี้ถือว่าใหญ่โอเคเลย ตัวนี้มันเป็นซีนแบบตอนฉากที่กระเจ้าตีกันนะ มันก็แบบยังที่ว่าเนาะ ถือว่าค่อนข้างจะคุ้ม เพราะว่าอันนี้เซิงเขาได้ตั้งมา2โต แต่งานมันบ่ได้มีอย่างที่แบบหลากหลายปันใดนะ แบบว่าซีมีอุปกรณ์นั่นอันนั้นนี้ใส่ให้หลายๆนะมันจะเป็นงานหล่อนๆ แต่ถามว่าโดยรวมถือว่าโอเคนั่นเองเนาะแล้วก็ปกติเขาจะมักให้คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่วะตัวนี้วะมีสิ่งที่อยากติ เดี๋ยวซีเอาให้เบิ่งว่าเป็นอย่างคืออยากติ แต่ว่าอื่นๆน่ะโอเคเบิร์ดหน้างามเด้อบอกก่อนว่าหน้าโคตรโคตรงามแล้วก็โตวงแหวนโตที่ว่างูกุลมันตายฮะนะ มันจะมีเดือยอันเป็นเดือยใสๆแต่ว่ามันจะเสื่องพอดีกับผมเป๊ะซึ่งเขาบ่สามารถเบิ่งเห็นเขาเบิ่งบ่เห็นนั่นเองเนาะตัวนี้รวมๆให้8ละกันฮู้ว่าบ่มักหยังความรู้สึกอ้ายรู้สึกว่ามันแบนเป็นอย่างฮู้บ่เดี๋ยวเซเบิ่งตัวเบิ่งแม่โตของทั้งสองคนนี่นะมันดีไซน์แปลกๆตอนอันนี้เบิ่งข้างๆเลยแบบมันเป็นแบนอย่างซี่เลยอะนะมันแปลกๆอีหลีตั้งแต่โงกุลตอนที่โบประกอบตอนที่โบประกอบบอกเลยว่าโบงามเลยได้โงกุลแบบโคตรแปลกแต่ว่าเวลามันมาเป็นทานี่ถือว่าแจ่มแต่ Vegeta นี่นะถามว่า2ตัวนี้มักตัวไหนสุดมัก Vegeta น่าให้10เต็ม10เลยโคตรงาม Vegeta งามได้โดยเฉพาะอย่างที่ไอ้แม่งให้เบิง Vegeta อย่างเป็นปั้นจนห่อเห็นลิ้นไก่พอนะค่ายนี่นะแบบถือว่าแบบสุดๆเลยค่ายนี่อะประมาณนี้เลยเนาะกับการรีวิวของมื้อนี้กับงานของ Vegeta versus Vegeta Manjin versus คาคารอตโงกุลดราก้อนบอลหงอคงอหย่างต่างๆ Scale 1/4นั่นเองนะสำหรับมื้อนี้ก็คงต้องขอตัดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องของ JDS Channel อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบงค์กันเด้อไปแล้ว see you again เดี๋ยวว้ากะเจ้าสิว่ากูติงตองบ่ กูเห็นเหี้ยอย่างวะนี่ไป